Hello children, how are you today? สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีกันไหมครับช่วงนี้ก็อากาศ เย็นนะครับ เพราะย่างเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ โอเคครับ ในสัปดาห์นี้ เจอกันตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคม 2564 นะครับ นับเป็นสัปดาห์ที่ 5 ของ ภาคเรียนที่ 2 แล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ หรือว่า Unit 3 นะครับ ชื่อหน่วย Whose purse is this นะครับ แปลว่า กระเป๋าใบนี้นะครับ purse แปลว่ากระเป๋า เป็นกระเป๋าใบเล็กๆนะครับสำหรับใส่เงินนะครับ หรือว่าใส่สตางค์นะครับ purse นะครับ อ่านว่า purse แปลว่ากระเป๋านะครับ purse whose purse นะครับ มีความหมายว่ากระเป๋าของใครนะครับ Whose purse is this ก็แปลว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าของใครนะครับ จะมีวิธีการตอบอย่างไรนะครับคำถามที่ขึ้นต้นด้วย whose แบบนี้นะครับ จะมีวิธีการตอบอย่างไรนะครับ ไปดูกันในหน้า 45 ถึง 48 กันเลยครับ ครับเรามาดูตัวอย่างนะครับจากรูปภาพนะครับฝึกฟังและก็พูดตามคุณครูได้เลยนะครับ จากรูปภาพนะครับมีภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะครับกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเจอกระเป๋าใบสีแดงนะครับหนึ่งใบนะครับ ตกอยู่ใต้ม้านั่งนะครับ เด็กผู้ชายก็ชี้ไปที่กระเป๋าใบนั้นนะครับ แล้วก็พูดขึ้นมาว่านะครับ look นะครับ look there's a purse under the bench นะครับ look แปลว่าดู ดูสินะครับ ดูสิ look นะครับ there's a purse นะครับ there's หรือ there is นะครับ there's a purse แปลว่ามีกระเป๋าใบหนึ่งนะครับ under the bench นะครับ under แปลว่าใต้นะครับ อยู่ใต้ under the bench bench แปลว่าม้านั่งนะครับ สรุปแล้วนะครับในประโยคนี้นะครับ ประโยคที่เพื่อนผู้ชายคนนี้นะครับ พูดขึ้นมาว่า look there's a purse under the bench นะครับ ก็แปลว่าดูสิ ดูนั่นสินะครับ มีกระเป๋าหนึ่งใบนะครับ อยู่ใต้ม้านั่งนะครับ จากนั้นนะครับ เด็กผู้หญิงก็ เดินนะครับไปหยิบกระเป๋าขึ้นมานะครับ แล้วก็ถามเพื่อนว่า It's a red purse นะครับ It's a red purse นะครับ มันเป็นกระเป๋าใบสีแดงนะครับ It's a red red แปลว่าสีแดง It's a red purse มันเป็นกระเป๋าใบสีแดงนะครับ Whose purse is it? Whose purse is it นะครับ มันเป็นกระเป๋าของใครนะนะครับ Whose purse is it? มันเป็นกระเป๋าของใครนะครับ เด็กผู้ชายก็ตอบว่า I don't know นะครับ ฉันไม่รู้นะครับ I don't know ฉันไม่รู้นะครับ Let's take it to the teacher. Let's take it to the teacher นะครับ ก็แปลว่า เราเก็บนะครับกระเป๋าใบนี้นะครับ ไปให้คุณครูเถอะนะครับ Let's take นะครับ ก็คือ เรามาช่วยกันเก็บกระเป๋าใบนี้นะครับ Let's take it to the teacher. To the teacher teacher แปลว่าคุณครูนะครับ Let's take it to the teacher ก็แปลว่า เก็บมันไปส่งคุณครูกันเถอะนะครับ ถ้าแปล เอาความง่ายๆนะครับ Let's take it to the teacher เก็บมันไปส่งคุณครูกันเถอะนะครับ ทีนี้พอนักเรียนเก็บกระเป๋าไปส่งคุณครูแล้วนะครับมาถึงห้องเรียนนะครับ คุณครูก็เลย ประกาศนะครับในห้องเรียนนะครับ โดยหยิบกระเป๋าขึ้นมานะครับ พูดว่า Look at this student นะครับ Look at this student นักเรียนคะ ดูนี่สิคะนะครับ Look at this นะครับ ดูนี่สินะครับ student แปลว่านักเรียน Look at this student นะครับ นักเรียนดูนี่สิ Whose purse is this? นี่เป็นกระเป๋าของใครนะครับ นี่เป็นกระเป๋าของใคร Whose purse is this? เด็กผู้หญิงในห้องเรียนคนนี้นะครับ รู้จักเลยครับจำได้นะครับ ก็เลยตอบว่า That is Penny purse. That is Penny's purse. ให้นักเรียนสังเกตนะครับคำว่า Penny's นะครับจะมีเครื่องหมายนะครับอยู่ด้านบนนะครับ เรียกว่า apostrophe นะครับ s นะครับ Penny ใส่เครื่องหมาย apostrophe นะครับ s แล้วก็มีคำว่า purse นะครับอยู่ด้านหลัง เป็นคำที่บอกนะครับ แสดงความเป็นเจ้าของว่ากระเป๋าหรือของสิ่งนี้เป็นของใครนะครับ เราจะ ใช้ชื่อนะครับของเจ้าของไว้ด้านหน้าตามด้วย apostrophe นะ s นะครับ แล้วก็ตามด้วยของสิ่งนั้นนะครับ เช่นในที่นี้ จะบอกว่านั่นเป็นกระเป๋าของ Penny นะครับ ก็เลยตอบว่า That is Penny's นะครับ purse นะครับนั่นคุณครูคะนั่นเป็นกระเป๋าของ Penny นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราไปดูนะครับ แบบฝึก นะครับสำหรับในหน้า 48 นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนฝึก เขียนตอบคำถามนะครับ ดูรูปภาพแล้วก็เขียนตอบคำถามนะครับ คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ 2 ข้อแล้วนะครับ เรามาดูนะครับจากรูปภาพนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือ จะเป็นรูป แล้วก็ชื่อนะครับ คนแรกชื่อ Job นะครับ J O P นะครับ อ่านว่า Job นะครับ ชื่อ Job คนต่อมาครับ <coughs> ด้านล่างนะครับ มี 2 คนนะครับ คนแรกชื่อแพม คนที่ 2 ชื่อเดฟนะครับ ต่อมาครับ คนแรกชื่อแซนดี้นะครับ คนที่ 2 ชื่อนะครับซูซี่ ต่อมาครับ คนแรกชื่อนิกนะครับนิก and พิมนะครับ คนแรกชื่อนิกนะครับ แล้วก็คนผู้หญิงนะครับ ชื่อว่าพิมนะครับ สุดท้ายครับ น่าจะเป็นฝาแฝดพี่น้องกันนะครับ คนแรกชื่อทิม อีกคนหนึ่งชื่อทอมนะครับทิม and ทอม นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ คุณครู ตั้งคำถามไว้นะครับ 7คำถามด้วยกันนะครับ ข้อที่1นะครับ ถามว่า whose doll is this นะครับ doll แปลว่าตุ๊กตานะครับ Whose doll is this? นี่เป็นตุ๊กตาของใครนะครับ เราก็ดูตามเครื่องหมายนะครับ หรือว่าเส้นนะครับที่โยงไปหาเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้นะครับว่าคือใครนะครับ เจ้าของตุ๊กตาคือแพมนะครับ ดังนั้นการตอบคำถามนะครับ เราก็ตอบว่า it is Pam's ใส่เครื่องหมายครับ แบบนี้นะครับ เรียกว่า apostrophe s นะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ทุกข้อเลยต้องใส่เครื่องหมายนะครับ คนที่เป็นเจ้าของ It is Pam's นะครับ doll มันเป็นนะครับตุ๊กตาของแพมนะครับ It is Pam's doll แบบนี้นะครับ It is Pam's doll นะครับ แปลว่ามันเป็นตุ๊กตาของแพมนะครับ โอเคครับ ข้อ 2 ถามว่า whose bag bag หมายถึงกระเป๋านะครับ Whose bag is this? นี่เป็นกระเป๋าของใครนะครับ นักเรียนก็ดูนะครับว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าของใครนะครับ ดูตัวอย่างวิธีการตอบจากข้อ 1 นะครับ ข้อที่ 3 มาดูข้อที่ 3 Whose computer นะครับคอมพิวเตอร์ Whose computer is this? นี่เป็นคอมพิวเตอร์ของใครนะครับ คอมพิวเตอร์มีเจ้าของอยู่ 2 คนนะครับ ดังนั้นตัวอย่างการตอบคำถามในข้อ 3 นะครับ จะต้องตอบว่า It is Tim and Tom's นะครับ ถ้ามีเจ้าของ 2 คนให้ใส่นะครับ ชื่อทั้งสองคนเข้าไปเลยนะครับ Tim and Tom's เสร็จแล้วใส่เครื่องหมาย apostrophe s นะครับ แล้วก็ตามด้วย computer นะครับ It is Tim and Tom's computer นะครับ โอเคครับ ข้อ 3 คุณครูตอบคำถามให้แล้วนะครับ ส่วนข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 นะครับ ให้นักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองนะครับ ข้อ 4 คุณครูถามว่ายังไงนะครับ ข้อ 4 ถามว่า whose book นะครับ book คือหนังสือ หนังสือนะครับ เป็นของใครนะครับ Whose book is this? หนังสือนี้เป็นหนังสือของใครนะครับ นักเรียนก็ไล่ดูตามเส้นนะครับเป็นหนังสือของจ็อบนะครับ จะตอบอย่างไร เขียนตอบอย่างไรนะครับ ข้อที่ 5 Whose cake นะครับ เค้กก็คือเค้กนั่นเองนะครับ เค้กนี้เป็นของใคร Whose cake is this? เค้กก้อนนี้นะครับเป็นของใครนะครับ ข้อที่ 6 Whose umbrella นะครับ ร่ม umbrella แปลว่าร่ม Whose umbrella ร่มนะครับ ร่มอันนี้นะครับเป็นของใคร Whose umbrella is this? และข้อที่ 7 ครับ Whose dog dog แปลว่าสุนัข Whose dog is this? สุนัขตัวนี้นะครับเป็นของใครนะครับ ถ้ามี 2 คนเป็นเจ้าของร่วมกันแบบนี้นะครับ วิธีการตอบให้ดูข้อ 3 นะครับ แต่ถ้ามีคนเดียวเป็นเจ้าของก็ให้ดูวิธีการตอบในข้อ1นะครับ ไม่ยากเกินไปนะครับ ให้นักเรียนลองฝึกหัดทำนะครับ ทำลงในสมุดนะครับ ลอกโจทย์แล้วก็เขียนคำตอบนะครับ ลอกโจทย์ลงทีละข้อแล้วก็เว้นช่องเพื่อเขียนคำตอบแบบนี้นะครับ ทำฝึกหัดทำนะครับ คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้นะครับ โอเค ในสัปดาห์นี้ก็มีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ See you again.
ขออนุญาตค่ะ
Bye.